นะครับ ภาพนี้ก็เป็นการบอกนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ10ปีลบ2ปี bond yield อ่ะปรับตัวลดลง นะครับ แล้วดอกเบี้ย นะครับ เป็นขาลงด้วย สังเกตนะ ตรงนี้ ใครซื้อหุ้นที่ตรงนี้นะ ก็เหมือนซื้อหุ้นสมัยโควิดต้องดูสมัยโควิดท่านกลับไปดูนะ ใครซื้อหุ้นณตรงนั้นเป็นไงครับ ซื้อ ตอน liquidity ต่ำสุด นะครับซื้อตอน liquidity ต่ำสุด ขายตอน liquidity สูงสุด ขายเมื่อปี 2001 แล้วไม่ต้องสนใจเลยนะตอนนั้นก็มีคนมาปรับ target หมดเลยนะ เซ็ต 2,000 1,800 ถ้าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ซื้อเมื่อ liquidity ต่ำสุดขายเมื่อ liquidity สูงสุดพอละ แล้วท่านจะขายหมูด้วย ถ้าท่านขายหมูนะ ถ้ามอง long term มาถึงตอนนี้ท่านคิดว่าเป็นไงครับ ใครคือหมู คนที่อยู่ในตลาดคือหมูนะ แต่ถ้ามีเงินสดแล้ว นะครับสังเกตนะครับว่า แต่พวกนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่ Lehman Brothers เป็นต้นมานี่นะ Lehman Brothers เป็นต้นมาเนี่ย มันมี Central Bank หลายที่เข้ามายุ่งเนี่ยนะครับ สังเกตไหม เมื่อก่อนเนี่ยพอมันลงเนี่ยมันลงขาเดียวอะตอนหลังเนี่ยดูมันยึกยักยึกยักยึกยักเพราะทำไมครับพูดง่ายว่าเราอยู่ใน cycle หุ้นที่มันขาบวกเนี่ย ตั้งแต่ปี 2008 เลยนะ ไอ้ที่ยึกยักยึกยักแบบนี้หมายความไงเจ้ายังไม่อยากให้ลงเจ้ามือคือเฟดนะ เจ้ามือคือ ECB เจ้ามือคือ BOJ ไม่อยากให้ลง ท่านดูนะครับว่า เมื่อปี 2006 อ่ะเรามี ทั้งโลกมีเม็ดเงินเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะเฟด ECB BOE BOJ รวมกันต่ำกว่า5ล้านล้านเหรียญเนี่ย อันนี้มันมีทั้งหมด20กว่าล้านล้านเหรียญเนี่ย ขึ้นมา 4-5 เท่าและ 4-5 เท่านำมาสู่อะไรครับ ของแพงหมดทั่วโลก ท่านไม่เคยคิดเลยนะครับว่า กำเงิน50ล้านเนี่ย กำเงิน50ล้านเนี่ยนะครับ ซื้อบ้านเดี่ยวในกรุงเทพอะ ยังธรรมดาเลยนะ ยังธรรมดาเลย ผมมีเพื่อนทำหลายคนนะเมื่อก่อนทำบ้านเดี่ยวในกรุงเทพอะ20-30 ล้านอยู่แล้วนะ อันนี้ต้อง50ล้านนะ ต้อง50ล้านนะครับ อันนี้เป็นล่าสุดนะครับก็คือ 30 เมษายน 23เนี่ยผมทำอย่างนี้ครับว่า 2 10 spread เนี่ยท่านดูนะครับต่ำสุดในปี 1980 เนี่ย ทฤษฎีบอกงี้ครับว่า อเมริกาคงเกิด recession แหละ แต่ทำไมหุ้นไม่ลง แล้วตอนนี้อเมริกากับ GDP ดีขึ้นด้วย การว่างงานการทำงานต่างดีขึ้นถ้าไม่เป็นเพราะอะไรครับ ผมบอกว่าที่การจ้างงานดีขึ้นเพราะเขามีเรื่องของ participation ของคนต่างด้าวเข้าไปเยอะ ถ้าเกิดท่านมีบ้านอเมริกานะท่านต้องมีคนงานเม็กซิโกอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นคือเรียกว่า participation ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมเลยมองว่าอเมริกามันขึ้นได้เนี่ยนะครับ เพราะ หุ้นไม่กี่ตัว นะครับ หุ้นไม่กี่ตัวอย่าง Facebook Amazon ต่างๆเนี่ย สุดท้ายต้องไปทำ Data Center เห็นไหมทำ Cloud ทำอะไรต่างๆเนี่ย คือต้องหา S curve แบบนี้ แล้วท่านทราบไหมครับว่า Data Center มันจะโตอย่าง9เท่าได้เพราะอะไร 1. Generative AI ไม่ใช่ AI ธรรมดาครับ Generative AI นะครับ 2. Cloud Computing การเติบโต Data Growth ต่างๆเนี่ย มันทำให้กลุ่มพวก7นางฟ้า1เง็กซิงฮ่องเต้มาครับ ถึงบอกว่านะครับว่าท่านอเมริกาขึ้นด้วยหุ้นไม่กี่ตัว นะครับแต่ดูเศรษฐกิจเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่คือ พันธบัตรระยะยาวอะนะครับต่ำกว่าระยะสั้นแล้วนะ แล้วผมคิดว่าคนที่ขายพันธบัตรระยะยาวคือจีน แสดงว่า
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ในตลาดพันธบัตรเนี่ยเริ่มมีอะไรผิดปกติ เริ่มมีปกตินั่นคือผลทำไมว่าคนลงทุนเนี่ย คนลงทุนถึง กล้าไปกลัวไปกล้าไปกลัวไป มีใครลงทุนหุ้นอเมริกาบ้างครับ ท่านลงทุนไปกล้าไปกลัวไปไหมหรือไม่กลัวเลย ลักษณะนี้กล้าไปกลัวไปเพราะตัวเลขมันไม่ firm หมดเลยนะไม่ firm หมดเลย นะครับ นะครับก็อันนี้ของอเมริกาอันนี้ของไทยนะครับของไทยสีน้ำเงินนะครับ ของไทยเนี่ยนะครับ ยังไม่ถึงขั้นอเมริกา แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับว่า ไอ้ภาวะ 210 อย่างเงี้ยนะครับเราใกล้เคียงสมัย โควิดนะ ใกล้เคียงกับสมัยน้ำท่วมใหญ่ มีใครมีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างครับ น้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับช่วงนั้นนะครับ ยังเกิดเฉพาะ area นะ บางจุด โควิดนี่ทั่วหน้าใช่ไหมครับทั่วหน้า อันนี้คือ ซึมซึมใกล้เคียงกันแล้ว ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับอันนี้ก็ โอเคนะครับปกติเราศึกษาวิชาพวกนี้นะครับเราต้องการอย่างนี้ครับว่า เราต้องการหา supercycle ของ super asset ประโยคนี้ผมเขียนมา เกือบ10 ปีนะครับ supercycle ของ super asset นะครับ จะปรากฏเมื่อมวลชนตระหนักถึงความต้องการสินค้านั้น ราคาสินค้านั้นจะปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว สินค้านั้นจะต้องไม่เกิดแนวคิดที่ไม่ถูกเปิดเผยในมวลชน มวลชนจะตระหนักถึงความต้องการสินค้าในภายหลัง และนำไปสู่กระแสตามกัน herding นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับ ราคาหุ้นเมื่อผ่าน supercycle มาแล้วเนี่ยภาวะ super asset เนี่ยราคา price per book จะอยู่สูงมาก จน ROE ตามไม่ทัน สังเกตไหมครับว่า supercycle เนี่ย มันจะอยู่ต่อเมื่ออะไรครับทุกคนจะตระหนักถึงความต้องการภายหลัง แต่เมื่อไหร่ก็ตามทุกคนบอกว่าเฮ้ยฉันก็มีคุณก็มีฉันก็มีนะ นั่นเรียกว่า supercycle ครับ นั่นเรียกว่าอะไรครับ เจ้าแจกของหมดแล้วนะครับอยู่ในมือท่านนะครับ อยู่ในมือท่านหมดแล้วนะครับนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็เขียนต่อนะว่านาดินย่าเนี่ยควรกลับมา อันนี้ เมื่อ2 ปีแล้วเนี่ย2 ปีแล้วเนี่ย ในคลาสนี้นะครับ2 ปีแล้วเนี่ย ผมบอกว่าเราจะเกิดเอลนิโญชุดใหญ่ แล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเอลนิโญคือเครื่องดื่ม นะครับ ก็มีคนถามผมว่าให้ผมเลือกเครื่องดื่ม1ตัว ตอนนั้นผมเลือกแซปเป้นะ ราคาแถว30 บาท นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราผ่านเอลนิโญแล้วนะ เราจะเข้าสู่นาดินยา นาดินยานี่คืออะไรครับ แล้งที่อเมริกา ฝนตกชุกที่นี่ ฝนตกชุกแถวภาคเหนือภาคแล้วก็ตอนออกเฉียงใต้เนี่ยทั้งหมด ปีนี้เราเห็นฝนตกชุกที่ไหนครับ มีใครเดาออกไหมเราเห็นฝนตกชุกที่ไหนแล้วหรือยัง มีใครเห็นหรือยังครับ เห็นแล้ว เห็นที่ไหนครับ Middle East แล้วปรากฏว่า บังเอิญผมไปกับอาจารย์วีไปดูไบนะครับ เมื่อประมาณสัก ปี 2024 นะครับ ปรากฏว่าฝนตกที่ ดูไบนะครับ ดูไบนี่ถนนกี่เลน 16 เลนนะ แล้วปรากฏว่าไงครับ ตกทีท่วมเลย เอ๊ะท่านว่าทำไมตกทีท่วมเลยท่านทราบไหมครับ เพราะว่าเขาไม่มีท่อระบายน้ำนะ เดินบนถนนไม่มีท่อระบายน้ำเพราะเขาไม่เคยฝนตก อยู่ๆตกทีละท่วมเงี้ยนะครับ ของ นะครับ ถ้าเกิด คน Middle East มาเดินตรงนี้เผลอๆเนี่ย อาจจะตกท่อไปไม่รู้อะไรนะครับ นะครับเขาบอกอย่าไปว่าเขาใช่ไหมครับ นะครับ ก็คือ Middle East เนี่ยไม่มีท่อระบายน้ำนะ แล้วท่านเคยเห็นไหมครับฝนตกที่ซาฮาราฝนตกที่ซาอุอะไรเงี้ยครับ โอเคนะครับ อันนี้ท่านต้องห่วงนะครับ กลางปีนี้ ท่านเจอลานีญาแน่นอน แล้วปรากฏว่าหุ้นที่เกี่ยวลานีญาท่านลองคิดว่าจะเป็นอะไรอ่ะ ที่เราจะทำให้เรา position ไปก่อน ความคิดผมนะ CKP กลุ่มข้าวโพดอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้จะได้ประโยชน์นะบังเอิญผมไม่คราวหน้ามาเรียนกันนะครับ แต่ผมสอนไปบางที่แล้วนะครับ บางที่แล้วนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000